ถึงเวลาประเทศไทย ปลุกตัวเอง คุณคือคำตอบ จุดชนวนความคิดระเบิดไอเดียสดใหม่ออกมา ลงมือ วาดมัน ออกแบบมัน ทดลอง แก้ไข คิด คิดในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ สร้าง สร้างธุรกิจที่โลกนี้ไม่เคยรู้จัก เลิกรอ แล้วเริ่มต้น ขับเคลื่อนประเทศไทย ทะยานสู่อนาคต ธนาคารออมสิน พร้อมร่วมลงทุนและให้สินเชื่อกับความคิดสร้างสรรค์ เพื่อพลิกโฉม และขับเคลื่อนประเทศไทยด้วยธุรกิจของคุณ เอส เอ็ม อี Startup Thailand
หมอเงินหมอความ ถาม-ตอบ
อาจารย์ครับ เวลามีคดีความไม่ว่าจะเป็นคดีแพ่งหรืออาญา ควรเลือกทนายแบบไหนและมีหลักการเลือกยังไงบ้างครับ
ก็ต้องคนรู้จัก
หนึ่งคนรู้จักสอง
อืม ก็รู้ว่ามันเก่งเออ
<laughs> ผมว่าในหลักการเดียวกัน ไม่มีตัวบทกฎหมายอะไรกำหนดไว้
กับ
ใช่ไหม อันดับแรก ต้องเลือกคนที่เรารู้จัก
อืม
ผมจะติดต่อทำงานอะไรต่อมีอะไรก็แล้วแต่เราก็ต้องนึกถึงก่อนว่าเอ๊ะเรารู้จักใคร
อืมอืม อืม
จ้างผู้รับเหมาก่อสร้าง
อ่า
เรารู้จักใครบ้างวะ
เออ
ใครรู้จักใครบ้างวะ
ครับ
จริงป่ะ
ถูกต้อง
หรือเราจะซ่อมรถ
อืม
หรือเราจะซื้อรถ
อืม
เฮ้ยรู้จักใครบ้างวะ
อืม
หวังว่าคนรู้จักกันมาเก่าแก่สิบยี่สิบปี
อืม ยังไงมันก็คงไม่ต้มเราอะ
เออมันคงไม่ต้มเราอะ
อืม
คบมันมานานแล้ว
อ่า
เวลาจะหาหมอ
อืม
ก็เอ๊ะหมอคนไหนวะที่เรารู้จัก
อืม
ถ้าไม่รู้จักมีใครบ้างวะที่รู้จักหมอ
อืม
มันก็จะแบบนี้นั่นประการที่หนึ่งผมว่าโก้พูดถูก ประการที่สองไอ้คนที่เรารู้จักเนี่ย มันโง่โง่เซ่อเซ่อนี่โก้จะเอามาทำด้ำเคียวอะไร
คือ คือสมมติทนายเงี้ยรู้จักอะแต่มันแพ้คดีตลอดเงี้ย
<laughs> เป็นเพื่อนโก้มาเก่าแก่ยี่สิบกว่าปี
เราก็คงไม่ใช้มันอะ
ก็ต้องดูอะเพื่อนฝูงหรือพรรคพวกคนแนะนำมาแล้วได้พูดจาพูดคุยแล้ว
อืม อืม
มีความรู้มีความสามารถฉลาดเฉลียวไหมเก่งไหม
อืม ครับ ครับ
ประการต่อมาเนี่ย ผมว่าต้องดูนะความรับผิดชอบ
อืม
บางคนนี่รับงานแล้วความรับผิดชอบไม่ค่อยมี
อื ม
ล่อเงินเข้าไปเสร็จเรียบร้อยการกระตือรือร้น
อ่า
การติดต่อการกระฉับกระเฉงมันดูรู้กันได้
หรือหรือบางทีก็ไม่ไม่ดูแลเลยให้ลูกน้องทำแทน
ไอ้นั่นก็ไปอีกเรื่องไงเออนะ
อืม
แล้วคือพูดง่ายๆว่าคนรับงานไปแล้วมันต้องมีการบริการหลังขาย
อืม
มันจะต้องติดต่อกระตือรือร้นรายงานความคืบหน้า
ครับ อืม
มีความสำคัญเข้าอกเข้าใจกันในเรื่องนั้นเรื่องนี้ประการต่อมานั้นผมว่าเขาจะต้องเป็นคนที่
อืมอืมอืม
ดีคือซื่อสัตย์สุจริต
อืม
โก้เวลาดูคนเนี่ยบางทีมันพอดูออกไหม
ก็พอดูออกบ้าง
คนเราเนี่ย
อืม
บางทีมองหน้ามองตามองบุคลิกมอง การทำงานแล้วก็พอจะวิเคราะห์ประเมินได้
อืม
คือถ้าเลือกได้องค์ประกอบอย่างนี้ได้
กับ
หนึ่งชอบ
อืม
คือดูแล้วได้สนทนาพาทีกันแล้ว
อืม
เออมีอะไรอะไรที่เรารู้สึกชอบแล้วก็สองเข้าใจ
อืมอืม อืม
สามารถชอบชอบใจเข้าใจ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเราไว้ใจเขาได้
อืม
แล้วเขาเองเป็นคนอย่างที่ว่าเนี่ยผมว่าเลือกมาเป็นทนายความได้
ชอบใจเข้าใจไว้ใจ
ซึ่งผมมักจะเรียกว่าชอบเข้าไว้
ชอบเข้าไว้อืม
เออ
หมอเงินหมอความ ถามตอบ